ตายตายตาย คือซวยแต่ข่อยซวยแท้
นี่นี่คันนี้ซ้ำบ่ทันเป็นหยังนี่มาซุกซอยเพิ่นนี่
โอ้ย ซวย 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 ซวย
มาซุกซอยกันนี่คันนี่
โอ้ย ตาย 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 เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แจ้งก็แจ้งช้าโพด แม่เอ้ย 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 ซวยคักเลยข่อยเอ้ย รถข่อยมาจอด จั่งใดจั่ง มันออกบ่ทัน มาบ่ทัน หกสี่เก้าเก้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 ซวยเลย ซวยเลย โอ้ย ตาย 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 ตายข่อย บ่มีหยังเหลือแล้ว โอ้ย ตาย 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 ตายข่อย หาคนซอยเหลือบ่มีเลยบัดนี้ ไฟมันไหม้ มันมาบ่ทันครับ มาบ่ทัน รถผมครับ รถผม โอ้ย ตาย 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 ตายเลยข่อย โอ้ย ตายเลย คือเป็นจังซี่เนาะ คือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ กูตาย ปล่อยแม่เอ้ย เกิดมาบ่เคยพ้อเลย ไอ้ผู้รับผิดชอบรถจอดรถอยู่จั่งบ่เบิ่งไฟไหม้ คือจั่งบ่เบิ่งให้กันแน่ ตาย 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 โอ้ย ตาย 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 โอ้ย โอ้ ตาย เอ้ย ไอ้เอ้ย เจ๋งเอ้ย คือซวยกว่าหมู่แท้ กำลังมานะครับ มื้อแรกมื้อเดียว รถไหม้ ไฟไหม้รถ เอ้ย กูตาย โอ้ย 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 ตาย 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 คู่มื้อรถยังก็เป็นรถหมด โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง รถผมก็จอดอยู่กับไหม้ มันเอาบ่ได้ เอาบ่ทันแล้ว โอ้ย แฮ่งแต่ทุกข์ยาก โอ้ย ไหม้หมด หมด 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 โอ้ย โอ้ย ตายพ่อแม่เอ้ย คนจอดรถเอาแต่เงิน บ่ดูแลบ่หยัง ไฟไหม้แทนที่สิฮู้จัก โอ้ย ตาย ตาย คู่มื้อรถก็อยู่ในรถอีก โอ้ย
มาเถิด เจ้าของรถอยู่ไสเนาะ เขาบ่ประกาศเนาะ ประกาศ
เออ บ่ฮู้ว่าไฟไหม้รถจอดรถข่อย โอ้ ตาย หมด หมด หมดอนาคตแล้วครับ คันแบบนี้ ซวยแบบนี้ โอ้ตายตายข่อย โอ้ยพ่อแม่เอ้ยจะไหนเนาะไปเนาะ จบกล้องเกิ่งยังรถแม่นหมด บ่มีหยังเหลือจักอย่างในรถ โอ้ตายเลย พี่น้องเอ้ยช่วยขักรถกู มันซอยเหลือบ่ได้แล้ว มันหมดแล้วหมดแล้วหมดหมดจบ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 แบบนี้เศร้าเศร้า มาจอดจะได้ถึงมองดีแท้ โอ้ย
มันได้เพิ่นลากันมาขั้น
ผู้ประกาศกับประกาศเห็นกับอยู่นี่กับท่านที่จะดูแลให้เขา โอ้ ตายตายพอเว้ย โอ้ยอ่านอ่านเมนมาเลยพี่น้องหมดแล้วผมจบแล้ว ของผมหมายหมดแล้ว ผมแลนมาแล้วแลนเต็มที่แลนมาท่านครับประกาศ สี่ขั้นลวดติดกันมาถึงขั้นที่ห้าก็จะเริ่ม ผมก็มาร่วมแจมน้ำเขาโอ้ พี่น้อง ประกันกับบ่มีมีแต่พรบ อุปกรณ์เครื่องมือหากินของผมอยู่หันรถเต็มหมดหมด หกสี่เก้าเก้าศรีสะเกษ ทีมงานเพชรกันทัดล่ะครับ ถือว่า บ่หมานแล้ว เฮ็ดจังได๋สิได้คืน อยากมาเบิ่งพี่น้องบ่ได้มาเล่นหยังมาเบิ่งไฟซื่อ หมด กล้องจับเวลาอยู่หันเต็ม พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ชีวิตผม มันถึง เวลาถึงเวลาที่มันนี่เสียหายแล้วบ่ยั่งยังแล้ว บ่เหลือแต่ซาก เป็นตำนานไปแล้วบัดนี้ ผมเอะใจตั้งแต่จอดแล้วที่แรกผมเอะใจแล้ว เออ ตายตายตาย ไม่เรียบร้อย เฮ็ดจังไดบัดนี้ ตายตายตายกู
เพิ่นเบิ่งแน่เด้อรถเจ้าของนะครับ
สวยสวยสวย เจ้าของรถอยู่ไสจังบ่มาโอ้พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆซอยเหลือยังบ่ได้แล้วล่ะบ่มีรถไปมาไสแล้ว อยากเสียจังไดบัดนี้ บ้านกลับบ่ได้แล้ว